สวัสดีครับผม JOETHz ครับคลิปนี้ก็อยู่กับ Blox Fruits ใน 100 วันนะครับในตอนที่ 2 นะในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะปลดล็อก map ทะเลทรายแล้วก็ map หิมะด้วยนะครับและที่สำคัญนะผมได้ปลดล็อกอาวุธของซาโบะแล้วนะครับนี่แล้วก็มีพลังกรงเล็บมังกรเลยนะโคตรเท่และค่าปลดล็อกอาวุธนี้ถึง 100,000 แบรีเลยนะครับโคตรโหดนะ และตอนนี้ผมก็ได้ภารกิจใหม่เข้ามานะครับนี่ดูเหมือนว่าผมจะไปที่เมืองต่อไปได้แล้วนะครับก็ขับเรือสายฟรีกันไปเลยทีเดียวเชียวนะครับตังเราไม่เยอะนะครับ <laughs> ก็เก็บไว้เผื่อจะได้ใช้ในอนาคตเนาะแล้วก็เวล60แล้วนะครับตอนนี้นะนี่อันนี้ก็คือแมปทะเลทรายนะครับสวยมากเลยนะครับรู้สึกตื่นเต้นมากนะมีพีระมิดด้วยนะครับรู้สึกว่าทะเลทรายนี่ก็น่าจะเข้ากับคอกโคไดเฮ้ยหรือว่าเราจะได้เจอกับคอกโคไดวะเนี่ยพอเรามาถึงแล้วก็ได้รับ quest จัดการโจรทะเลทรายเลยนะครับนี่น่าจะเป็นลูกน้องของคอกโคไดนะครับเนี่ยนี่ก็จัดการลูกน้องของคอกโคไดไปนะครับอย่างมีความหวังว่าอาจจะได้เจอกับพี่แกแต่ในระหว่างที่ผมกำลังต่อสู้อยู่นะครับฟาร์มเวลเนาะก็ได้เจอกับแม่ผู้หญิงสีม่วงนะครับสีม่วงที่ไหนเธอหัวสีชมพู <laughs> ตาบอดสีแล้วครับทุกคนตอนนี้โอ้โหแล้วก็ฟาร์มไปฟาร์มมานะครับจนดึกเลยนะครับนี่รู้สึกว่าถ้าเป็น map ใหม่ขึ้นเรื่อยๆนะครับเราจะใช้เวลาในการต่อสู้แล้วก็การฟาร์มนานมากๆเลยนะครับแต่ก็โชคดีนะเรามีค้อนผีเสื้อสมุทรนะครับ <laughs> เรามีค้อนผีเสื้อสมุทรนะครับทุกคนนะก็ช่วยเราได้นะครับสำหรับค้อนนี้นี่มันเจ๋งดีเนาะก็คือเราไม่จำเป็นจะต้องเข้าไปต่อสู้แบบประชิดนะครับรู้สึกว่าชอบมากเลยนะสำหรับอาวุธตัวนี้นะครับนี่เพราะว่าในเกมนี้พลังของเรานะเราต้องเลือกเอาเนาะว่าจะอัพอะไรก่อนนะครับผมก็เลือกเป็นการโจมตีก่อนแล้วกันนะส่วนเลือดในตัวนะครับก็ปล่อยมันไปนะแค่260นี่ก็น่าจะเอาอยู่เนาะแต่ว่าถ้าโดนศัตรูฟันมาก็น่าจะไม่รอดนะครับนี่เข้าสู่วันที่5ครับทุกคนนะผมก็ ฟาร์มจนเช้าเลยนะครับแล้วก็เหลือไปเห็นว่ามีสมบัติอยู่นะครับก็ไปเก็บปกตินะแต่ถ้าว่าเฮ้ยมันมีช่องลับครับทุกคนใต้พีระมิดนี้นี่เข้าไปได้เฉยเลยนะครับตอนแรกก็นึกว่ามันบั๊กนะครับ <laughs> นี่ครับทุกคนเข้าไปแล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งครับมีเป็นร้านค้านะครับแสดงว่าเธอต้องขายอะไรบางอย่างเนาะนี่แกบอกว่าตามหาอะไรแต่ผมถามเธอเธอบอกว่าเรายังไม่พร้อมอ้าวซะงั้นเชียว <laughs> แล้วผมก็ได้ปลดล็อกไปยังศัตรูตัวใหม่นะครับนี่พวกนี้ก็คือตำรวจทะเลทรายนะครับทุกคนนะนี่ตอนแรกก็นึกว่า พวกอีกานะครับ <laughs> แต่งชุดดำซะเหลือเกินนะครับนี่ แล้วก็มาจัดการเจ้าหน้าที่ทะเลทรายนะครับ เขาบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่นะแต่ผมเรียกว่าตำรวจแล้วกันนะครับนี่จัดการตำรวจทะเลทรายไปครับทุกคนนะ มันก็โหดกว่าโจรทะเลทรายเมื่อกี้เยอะมากๆเลยนะครับนี่ก็ <laughs> ได้จัดการไปนะแต่ดูว่าผมจะต่อสู้กับพวกตำรวจนี่นานมากๆเลยนะทุกคนนะไม่ต่ำกว่า30นาทีเลยนะครับก็คือเลเวลมันขึ้นช้ามากๆเลยนะครับแต่มันก็คุ้มค่านะที่เราฟาร์มมานะครับก็น่าจะ ไม่ต่ำกว่า 5-6 wave นะครับ 5-6 ครั้งในการมาต่อสู้นะครับแล้วก็พวกตำรวจทะเลทรายนี่ก็ถือว่าเอาเรื่องเหมือนกันนะโหดเอาเรื่องนะครับนี่อัพเวลอัพมาทีไรก็เพิ่มแต่พลังในตัวของเราเนาะก็แอบเพิ่มเลือดนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเลือดเรามันน้อยเนาะ <laughs> ตี 2-3 ทีก็น่าจะไม่รอดแล้วนะครับถ้าเวลเยอะๆมาตีเรานี่ผมว่าน่าจะไม่รอดเนาะ นี่ครับทุกคนฟาร์มจนมืดเลยนะครับเล่นจริงๆนะ100วันเนี่ยอันนี้ก็คือวันที่5จริงๆนะครับก็คือเหมือนเล่น200วันเลยนะทุกคนว่าไหมเพราะว่าผมต้องเล่นตอนเช้าแล้วก็ตอนดึกด้วยไม่มีการนอนเด็ดขาดนะครับทุกคนนะก็คือเล่น <laughs> แบบว่าฟาร์มทั้งวันทั้งคืนเลยทีเดียวเชียวนะครับเอาง่ายๆเลยก็คือมันเป็น200วันได้เลยนะ <laughs> ก็คือเล่นเช้าแล้วก็เล่นตอนดึกด้วยนะครับสำหรับเกมนี้นี่ไงฟาร์มจนเช้าของแท้นะครับทุกคนจังหวะนี้นี่ แล้วผมก็เหลือบไปเห็นนะครับอีกแล้วครับท่านนี่เป็นอะไรไม่รู้เมื่อกี้หมุนๆติ้วๆอยู่นะครับนี่ก็คือฟาร์มจนเช้าเนาะแล้วก็ได้สมบัติด้วยนะไอ้สมบัตินี้เหมือนมันจะเจ๋งดีนะครับแต่สมบัติพวกนี้นะมันให้เงินเราไม่ค่อยเยอะเนาะ 200-300 เองนะครับและในที่สุดครับผมก็ได้ปลดล็อก map ใหม่สักทีนะครับนี่เราก็บอกลาเมืองทะเลทรายแต่เสียดายนะไม่มีคอกโคไดนะน่าจะมีบอสอยู่ในเมืองนั้นเนาะแล้วผมก็กลับมาที่เมืองแรกนะครับนี่รู้สึกว่าเฮ้ย <laughs> มันดีว่ะทุกคนก็คือเราโหดมากๆเลยนะครับก็คือตีทีเดียวตายเนี่ยดูดิผมใช้คอมโบฟาดทีเดียวหลับเลยนะครับรู้สึกว่าเราเป็นก๊อตเนาะหรือว่าเป็นเทพเจ้าโหดเหมือนกันนะครับเนี่ยและทีนี้ครับ เราก็มาที่ map ใหม่ก็คือ map หิมะนะครับทุกคนนะตรงนี้นะนี่มีบันไดด้วยนะครับเฟี้ยวเงาะเลยทีเดียวเชียวพอเรามาถึงแล้วครับเจอโจรอีกแล้วอ่ะทุกคน <laughs> พวกเขาก็คือโจรหิมะนะครับนี่ก็ตีไปสักพักหนึ่งนะครับเลเวล90เลยเนาะแล้วผมก็ซื้ออาวุธตัวใหม่ตัวโหดสุดเลยนะครับก็คือท่อแป๊บของซาโบะนั่นเองครับทุกคนในที่สุดผมก็ปลดล็อกอันใหม่มาแล้วนะครับนี่อาวุธของซาโบะนะโคตรเท่เลยนะครับแล้วก็มีพลังกรงเล็บมังกรด้วยนะครับอันนี้ก็คือแค่ skill วันแรกนะหรือว่า combo แรกเท่านั้นนะครับยังไม่ได้ปลดล็อก combo ที่2เลยนะถ้า combo ที่2น่าจะโหดกว่านี้นะครับเนี่ยแต่ว่ามันก็มีข้อเสียเหมือนกันนะครับทุกคนนะสำหรับอาวุธของซาโบนะครับถึงมันจะ damage แรงกว่า ไอ้ กระบองผีเสื้อสมุทรแต่มันต้องตีระยะประชิดเท่านั้นนะครับทุกคนนะข้อเสียสุดๆเลยนะผมว่านะก็คือถ้าเราพลาดเนี่ยเราก็ตายเองเลยเนาะนี่ผมก็มาแอบเพิ่มพลังนะครับ <laughs> และทีนี้ ผมจัดการพวกโจรหิมะเสร็จแล้วใช่ไหมผมก็ไปจัดการ snowman ครับทุกคนนี่มนุษย์หิมะนั่นเองโอ้โหแต่ไอ้พวก <laughs> มนุษย์หิมะพวกนี้นะมันใส่ล้อระเบรกด้วยนะครับในขาของมันนะมันวิ่งเร็วด้วยและที่สำคัญนะรู้สึกว่ามันโหดกว่าไอ้ตัวเมื่อกี้เยอะมากๆเลยนะครับแล้วถ้าเราตีผิดหรือว่าเดินไปเข้าใกล้เยติเนาะไอ้เยติก็คือมนุษย์หิมะในตำนานนะครับทุกคนนะไอ้ตัวนี้ก็โหดเอาเรื่องนะครับมันมี combo โหดมากนะเหมือนอารมณ์แบบไอ้ Monkey King นะทุกคนนะไอ้ monkey ที่อยู่ในป่าใน map แรกทุกคนน่าจะเคยเจอมันเนาะก็คือ King Monkey เนาะตัวนั้นน่ะ ใช้ combo เหมือนกันเลยนะครับถ้าเราอยู่ใกล้มันเราก็จะโดนมัน stealth นะครับ แล้วก็ตายไปในท้ายที่สุดนะครับเพราะว่ามันโหดมาก และในวันที่8ครับทุกคนนี่เล่นบัตรโหดจัดเลยทีเดียวเชียวนะครับนี่แล้วก็ยังฟาร์มกับไอ้ snowman อยู่นะครับ <laughs> โหดเอาเรื่องนะและในที่สุดครับผมก็ได้ quest สุดท้ายของ map นี้มานะครับก็คือจัดการเยติในเลเวล105นะครับนี่มันก็โหดเอาเรื่องนะแล้วก็ตามผมไปทุกที่ใน map เลยนะครับมันไม่สนเลยนะว่ามันจะอยู่ข้างบนหรือข้างล่างนะครับนี่เลยอันนี้ก็คือพลังของมันนะครับทุกคนนะ ก็คือถ้าเราอยู่ใกล้มันเกินไปแล้วก็จะไม่รอดเนาะนี่ผมก็พยายามต่อสู้กับมันจนสุดชีวิตเลยนะครับทุกคนนะ <laughs> นี่อันนี้ก็คือเท่มากนะช็อตนี้ และในที่สุดครับทุกคนผมก็ได้จัดการเยติสำเร็จแล้วก็ level up แบบโหดๆเลยนะครับนี่ตอนนี้เราเลเวล110แล้วนะครับทุกคนนะแล้วก็เพิ่มพลังมาได้เยอะมากๆเลยนะครับนี่แล้วก็ได้ขนเยติมาด้วย